ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FC Online นะครับผม ก็สำหรับวันนี้เป็นพูดคุยเมเนเจอร์ซีซั่นที่ เก้า นะครับ ที่ลงคลิปช้าเพราะว่าผมร่วงแล้วผมยังไม่ขึ้นไปไง อันนี้คือผมร่วงมาหลายรอบแล้วนะเว้ย มันขึ้นดาวม่วงได้นะ มันไปต่อดาวดำไม่ได้วะตอนเนี้ย แต่ซีซั่นนี้เคยขึ้นไปแล้วนะ ช่วงต้นซีซั่นตอนนั้นผมใช้ full เชลซีนะครับ เปิดให้ดูก่อน นี่ช่วงต้นซีซั่นคือไปแตะดาวดำเรียบร้อยแล้วนะ และผมก็ได้ทำการโละทีมเชลซีทิ้งไง ตอนนี้ไอดีเราก็มี full ทีมอินเตอร์นะครับผม อินเตอร์แบบย่อมเยากับเลเวอร์คูเซ่น นะ ซึ่ง สอง ทีมนี้ผมใช้แผนเดียวกันแล้วลองกดไปแล้วทั้ง สอง ทีมเลย กดหลายวันด้วย ก็จะสามารถขึ้นได้แค่ดาวม่วงอย่างเดียว ดาวดำยังไม่ไหว อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ อาจจะต้องลองกลับไปเล่นแผนเดิมแผนสี่ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีซีซั่นหน้าเลย ซีซั่นนี้ก็น่าจะพูดคุยอย่างเดียว เพราะถ้าให้แนะนำแผนก็คือมันมันไม่ขึ้นเลยนะ นักเตะผมว่าดีนะ ผมว่านักเตะค่อนข้างแน่นเลย แต่มันยังไม่ขึ้นเลย แต่ก็ไม่แน่นเท่าเชลซีเชลซีมันแน่นกว่าแล้วนักเตะแต่ละตำแหน่งมันเหมาะกว่าไง ของเลเวอร์คูเซ่นเหมือนมันมันมันจบคมไม่เท่า ผมบอกเลย กองหน้าเนี่ยเอาไปหน้าเดิมอีกทีนึงก่อนสำหรับกองหน้าเนี่ยผมลองทั้งเอาซอนลงทั้งบัลลักลงละ ตอนนี้แม่งยิงพลาดเยอะมากเลย เดี๋ยวลองดูสถิติล่าสุดที่แพ้เยอะ เอ้ยไม่ใช่แพ้เยอะ ยิงพลาดเยอะเปล่า อันนี้ยิง อันนี้ได้ยิงน้อยว่ะ อันนี้ซอนไว้หน้าเป้าไง ช่วงหลังๆ มันมีช่วงก่อนเลยที่ผมไว้บัลลักอะหน้าเป้าแม่งยิงไม่เข้าเลย อันนี้ก็ยิงไม่เข้านะ ไอ้พวกแผน ไอ้ไอ้พวกสถิติที่ขึ้นตรงนี้คือตอนนี้เอาซอนไปเล่นหน้าเป้าแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวนะ โอกาสยิงเยอะอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าซอนมันจะยิงคนเดียวไง บางทีบัลลักก็อาจจะขึ้นมายิงแทน คนอื่นอาจจะขึ้นมายิงแทนก็ได้แต่ผมบอกเลยว่าการจบสกอร์ค่อนข้างสำคัญด้วยของกองหน้า ต้องเป็นตัวที่ยิงดีครบทุกรูปแบบ ผมมองทางด้านชาไว้ละ นะ พวกหน้าเป้าหน้าต่ำอย่างเงี้ย ผมว่าต้องจบคม ดูดิยิงเก้าลูกเข้ามาสอง แม่งโกก็ไม่ได้เซฟนะ manager บอกเลย ยิงเข้าง่ายมาก แต่ประเด็นคือมันยิงออกไง มันชอบยิงลั่นอะไรพวกเนี้ย บางทีก็ยิงก็ติดเซฟแต่มีน้อย ผมเห็นยิงออกเยอะนะ อันนี้คือแผนเดิมที่กด แต่เดี๋ยวซีซั่นหน้าผมจะกดเป็นแผนนี้ นะ แผนสี่ ถ้ายังไม่ work อีกเดี๋ยวไปหาแผนใหม่มาลองกดนะ ค่อยว่ากันซีซั่นหน้า ซีซั่นนี้ถ้าให้ผมแนะนำผมใช้แผนนี้ขึ้นดาวม่วงยังได้นะ ถ้าใคร draft ทีมมาเหมือนตัวเชลซีผมก็ผมว่ายังขึ้นดาวดำได้อยู่ไปชิลเลยนะ แต่พอโยกมาเป็นเลเวอร์คูเซ่นพอโยกมาเป็นอินเตอร์โดนยับไปหน่อย ผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในบางตำแหน่งนะ เอาตัวที่มันจบคมมากกว่านี้ นี่ครับผม สกอร์รวมของเรานะ ชนะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นะครับ แพ้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง เรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะ สกอร์แพ้กับชนะ แต่ที่เราแบบไม่ไปไหนสักทีอ่ะ เพราะมันมีเสมอมาคั่น แล้วประเด็นคือมันแพ้ แพ้พวกแต้มที่น้อยกว่า rank ที่ต่ำกว่าอย่างเงี้ย อย่างไปกดเจอแบบ super challenger อย่างเงี้ย แม่งลดทีลดเยอะมาก ผมบอกเลยณช่วงเวลาที่กดนะ ในแต่ละวันกดประมาณช่วงดึก ช่วงบ่ายมีบ้าง แต่ก็เหมือนกันครับ แพ้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยขึ้นดาวดำให้ได้ซีซั่นหน้า นักเตะก็ดามมาเรียบร้อยอาจจะเปลี่ยนบ้างเป็นบางตัวแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้เยอะครับ เอามาเล่นใน manager ให้มันแน่นกว่านี้หน่อยนะหรือไม่ก็เดี๋ยวผมลองปรับแท็กติกอะไรพวกนี้แล้วลองเล่นดูอีกทีแต่เดี๋ยวช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นเนี้ยผมจะเอาแผนนี้ไปเล่นก่อนนะถ้าแผนนี้เล่นไปทรงนักเตะ draft มาหน้าคู่ก็คงจะเป็นบัลลักคู่ซอนอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลองดูสักแมตช์หนึ่งก็ได้ว่าทรงนักเตะมันรอดไหมผมก็อยากดูเหมือนกันนะไหนๆก็ทำคลิปมาละเอาซะหน่อยเราจะไม่กดปรับแผนไม่กดแก้แท็กติกอะไรทั้งนั้นนะครับดูอย่างเดียว เดี๋ยวกดให้ดู อันนี้คือ rank แชมเปี้ยนแต้ม สองพัน กว่าอันดับที่ หนึ่งพันหกร้อย นะซึ่งแม่ง อันดับแบบโหอันดับไกลจัดอะไม่เคยล่วงมาไกลหลักพันเลยนะเว้ยไอดีหลักอะถ้าตัวไก่ว่าไปอย่างเพราะตัวนู้นไม่ค่อยมีนักเตะไงแต่ตัวหลักนักเตะเราแบบจัดเต็มอะ ก็คือ ทีมดีอย่างเดียวขึ้นไม่ได้แล้วทุกวันนี้แต่ถ้ามองอีกทางหนึ่งก็คือ ทุกคนเขาพัฒนาทีมไง อาจจะมีงบประมาณที่มากขึ้นในการอัพนักเตะอะไรพวกนี้มาอย่างแมตช์นี้นะครับผมเจอแต้มที่น้อยกว่า ซึ่งโอกาสแพ้ผมบอกเลยว่าเยอะว่ะ เวลาเจอแต้มที่น้อยกว่าอย่างเงี้ยแม่งแม่งแทบจะล็อกแพ้เลยไม่รู้เป็นส้นตีนเลย ก็ที่เจอกันเป็นแผนต้นคริสต์มาสนะครับเป็น เอ ซี มิลานก็รอดูว่าจะรอดไหมเดี๋ยวผมจะคัดพวกช็อตยิงพลาดมาให้ดูแล้วกัน เหี้ยละ ดูเสื้อดิคนดู ไม่ได้ปรับสีเสื้อไว้ด้วยแต่เราเป็นผู้ชมอย่างเดียวเราสามารถดูวงใต้ตีนนักเตะได้นะครับ วงเขียวๆใต้เท้าก็คือฝั่งเราแค่นั้นแหละดูง่ายๆลูกนี้ตักมาเผื่อนะตะมงคืนและหลุดแล้วครับเก เกหลุดครับแล้วเปิดมาลูกนี้ซอน อืมถ้าเข้าลูกนี้คือ ก็ถือว่าไม่แปลกถ้าเข้าลูกเมื่อกี้เพราะว่าแรงหนึ่งหนึ่งลูกแบบลูกแปลกๆก็มีเยอะ เปิดมงมาโอกาสไม่ค่อยมีเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งบทบาทนักเตะไว้ ตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าแถบโซบาไม่ได้มีพลังแฝงไม่ได้มีพลังอะไรเกี่ยวกับเปิดบอลไง นะก็ ต้องไปปรับไว้ด้วยนะอันนี้ผมก็ลืมดูในส่วนนี้ไปด้วย ยังไงไวเซอร์ มาที่ซอนครับ ซอนลากเลยเหรอให้โทนี่โค้ดว่ะ ส่งมาหาเก เกล่างนะเสาผมมัน มันไม่ได้เหมือนคนเล่นน่ะ ที่เห็นช่องว่างแล้วแบบพึบพับพึบพับได้อุ้ยแล้วมันยิงเลยวะ ได้ฟาวนะครับลูกนี้ ใครยิงวะโทนี่โค้ดก็ได้ลุ้นนะ มันจะคมบอกกูหรือเปล่ากูถามแค่นั้นแหละ โอเคก็โด่งก็ถือว่าเปิดธรรมดานะดูทรงเมื่อกี้ก็น่าจะแค่กดตัวดีอย่างเดียว อุ้ยโดนนะมีช่อง บล็อกได้อยู่ครับบล็อกได้อยู่ โอเคครับครึ่งแรกผ่านไปไม่มีอะไรเลยนะ ยิงไปสามเข้าไปศูนย์ คืนว่ะ และรายการทำไง ส่งให้กาก้าว่ะ โอ้โหกาก้าหักสองทีหลุดเลย วิตักมาลูกนี้คาวาฮาวเตี้ยเว้ย เรียบร้อยไหมยังยังยัง แท็บโซบาถือว่าใช้ได้นะแม่งฟอร์มฟอร์มแน่นกว่าลูซิโออีกอะนะไม่ได้บุกแล้วเวลาหมดแล้ว น่าจะมีต่อเวลานะ เพราะดาวม่วงทั้งคู่ โมต้าวิ่งหลุดบ่อยมากเลยนะ ริมเส้นเราเนี่ย วิ่งโล่ง เรียบร้อย ก็คือเน้นแบ็ควิ่งมาเปิดบอล ของเราแผนนี้เหมือนแบ็คจะไม่ได้บุกหรือเปล่า เพราะว่าคาวาฮาวไม่ขึ้นเลยได้บอลบ่อยนะของเราก็เล่นได้ถ้าเปิดมาวอลเล่แต่ถ้าเล่นเน้นมงอะไรเงี้ยไม่รอดแน่ อันนี้ตั้งแบ็คไว้ไม่ให้บุกไง ของเขานี่แบ็คน่าจะบุกเต็มบก ของเขาก็แบ็คไม่บุกนะ แสดงว่าแม่งวิ่งขึ้นเองอะดิ ของเขาไม่ได้ตั้งให้แบ็คบุกเนี่ยคนดู แสดงว่าใจมันรักในเกมลุก หรือเพราะนักเตะเราหัวตกเยอะมันก็เลยติดเออ เกี่ยวไหม แล้วเปิดไหมไม่เปิดนะ อุ้ยมีช่อง เห็นปะได้วะ ก็เน้นยิงไกลอยู่มุมเมื่อกี้มุมสวยมากครับเป็นในแรงหนึ่งหนึ่งก็เข้าเหมือนกันล่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะคืนไปตรงกลางก่อนแล้วค่อยให้ตัวอื่นยิง แม่งปั่นบอลเอง เวลานั่งดูโดนยิงนำไปลูกสองลูกสามลูกก็อย่าเพิ่งท้อครับ อ่าโดนไปสี่ห้าลูกก็ไม่ต้องท้อครับ ดูให้จบแล้วครับ มันพลิกได้เสมอละ วิลไวเซอร์ขึ้นมาตัดยิง อันนี้ก็เป็นจังหวะแล้วแต่ดวงครับ ก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกแมตช์อ่าส่วนใหญ่ทุกแมตช์ที่จะเจอก็น่าจะเป็นลูกนอกกรอบ เพราะเมื่อกี้ในกรอบโล่งๆโทนี่โค้ดแม่งยังไม่ยิงเลย ก็พอนำสองหนึ่งก็อย่าเพิ่งดีใจไปครับ ถ้าเขายังไม่ออก นะเพราะว่ามันพลิกได้เสมอ อาจจะจบเสมอแล้วเราไปโดนจุดโทษอะไรอย่างงี้ก็ได้ น่าจะจบไปที่สองประตูต่อหนึ่ง นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต่อบอลจนหมดเวลาเชื่อผมดิ เนี่ยให้เขาได้บอลไป เดี๋ยวก็คืนหลัง ไม่คืนว่ะเฮ้ย คืนปะไม่คืน เฮ้ยเฮ้ยยังไงเสาสองร่องวิ่งยิงเองนะเนี่ย เรียบร้อย หายากนะเพราะเวลาอย่างเงี้ยทีมผมแม่งต่อบอลตลอดเลยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรเห็นปะบอกแล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจอาจจบที่จุดโทษแล้วโดนยิงพลิกมาแพ้ มันก็เกิดขึ้นได้นะเมเนเจอร์ ผมรู้เลยนักเตะผมยิงลูกอะไรผมพูดได้เลยนะแม่งชอบยิงลูกชิปไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร แล้วทุกครั้งที่ยิงลูกชิปคือลูกมันออกเบานะออกเบาออกเบี้ยวอย่างเงี้ยคือถ้ามันยิงธรรมดาอย่างเงี้ยโอเคนะเว้ย manager อย่างเขายิงเต็มข้อหมดของเราเล่นลูกชิปหมด วิปัดได้ว่ะฮาร์ดิกี้ ถือว่าภาพหายากนะฮาร์ดิกี้ไม่ค่อยเซฟอะชิปชัวร์ เห็นปะแต่เข้าอยู่แต่เห็นไหม ตามที่ผมพูดปะเป็นส้นตีนเลยวะทำไมต้องเล่นลูกชิปมันปรับตรงไหนได้ปะวะคนดู ใครรู้บอกผมหน่อย ผมสงสัยมันเป็นส้นตีนอะไรกับลูกชิป เนี่ยเขาก็ยิงกันเต็มข้อปกติ และเดี๋ยวดูนะแม่งเล่นลูกชิปอีก ไม่ชิปแล้วไม่ชิปแล้วโอเคคิดไปเองคิดไปเอง <laughs> ซ้ายครับลูกนี้ผมจิตสัมผัสมาจากอนาคต อุ้ยแม่งเก่งว่ะฮาดิกี้มันไม่เชื่อคนง่ายว่ะเฮ้ยเพราะมันไม่ได้ยินไง และโลเปสจะเซฟได้เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เข้าเข้าเข้าเออกูไปเชียร์โกเขาเฉยเลยอะ ไอฮาดิกี้พุ่งขวารอบนี้เชื่อกูเชื่อกูฮาดิกี้พุ่งขวาอุ้ย แต่ก็ยังเข้าอยู่ดี เอ ไอ ก็ถือว่าไม่ได้โง่นะเอาจริงๆมันก็พุ่งถูกอะไรถูกนะ โอเคครับชนะมาละ ก็จุดโทษมันแล้วแต่ดวงอะครับอันนี้แล้วแต่ดวงอ่ะไม่ใช่จุดโทษ manager มันแล้วแต่ดวง นะครับบทสรุปของคลิปนี้ แต่ที่เราต้องไปแก้คืออาจจะเป็นทางด้านแบ็คผมว่าแบ็คเราต้องมีความเร็วมากกว่านี้ เพราะว่าซัมโบต้ามันมีความเร็วรูปร่างดีสัดส่วนดีอะไรเงี้ยแต่คาวฮาวเรามันเตี้ยนะครับความเร็วก็ไม่มีด้วยอาจจะได้เรื่องการเบียดแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแต้มเราได้แค่ยี่สิบหกเองนะซึ่งค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเราแพ้ทีแม่งลบทีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบผมโดนลบมากสุดเก้าสิบกว่า นะครับก็เล่นเกมหนึ่งบางแมตช์แม่งบวกมาเจ็ดมาแปดลบไปเก้าสิบอ่ะ เป็นคุณคุณอยากกดต่อไหมล่ะ แต่ก็แผนนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าชัวร์ว่าจะชนะนะเพราะว่าในเวลาเราจบได้เสมอไงเราแค่มาฟุกชนะจุดโทษเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวซีซั่นหน้าลองไปกดซีซั่นนี้มันเหลือเวลาอีกป่าวะซีซั่นนี้เหลือสิบชั่วโมงงั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมกดแผนนี้แหละผมไม่ปรับอะไรเลยนะเราจะเอาแผนนี้กดนะครับถ้าขึ้นดาวดำเดี๋ยวผมไปโพสต์หน้าแฟนเพจ แต่ถ้าไม่ขึ้นผมก็จะไม่โพสต์อะไรหรอกถ้าไม่เจอโพสต์ก่อนรีซีซั่นก็คือไม่ขึ้นแค่นั้นแหละครับแต่ว่าสามสิบเกมกับอันดับขนาดนี้เหรอลองตีกลมๆเราได้ยี่สิบหกแต้มทุกแมตช์ซึ่งมันมีโอกาสได้เยอะกว่านี้และต่ำกว่านี้แต่ผมตีไปยี่สิบหกแต้มเลย สามสิบเกมเราจะได้แค่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดสิบนะบวกสองแปดหกแปดแต้มเราจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย อ่ะก็มีลุ้นก็มีลุ้นดาวดำอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นเป็นวันพรุ่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมกดก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าวันนี้ผมใช้โควต้าไปครบแล้วสามสิบเกมค่อยว่ากันถ้าขึ้นดาวดำได้เจอกันหน้าแฟนเพจนะครับแผนเดิมก็ซีซั่นหน้ายังไม่แนะนำให้กดแล้วกันลองเอาแผนนี้ไปกดกันก่อนสำหรับคลิปนี้ใครชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อขาย ไอ ดี เกม FC Online มีทั้งทีมพร้อมเล่น เอ็มล้วน ของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยาก และบริการปั๊ม M เข้า ไอ ดี หลักอีกด้วย ตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี แล้วเว็บ o Shop ใครที่สนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ